กันแจ้งเหตุเพิ่งได้กลับมาคุยริสาอีกครั้ง เหตุจากโฮมทาวน์ชะชะช่าเล่นเอาแฟนๆถึงกับต่อมเผือกกระพือ เมื่ออยู่ๆนักร้องหนุ่มกันนภัทรก็แชร์เพลงใหม่ของตนเองไปให้อดีตแฟนเก่าคนเคยรักอย่างนางเอกสาวฐิสาวริฐิสาช่วยโปรโมทจนทำเอาแฟนๆสงสัยว่าคู่นี้เขาลมพัดหวนกลับมาคบกันอีกครั้งหรือเปล่า แถมหนุ่มกันยังออกมาเปิดใจยอมรับว่า move on จากรักครั้งเก่าที่เพิ่งเลิกลาไป มีคนคุยใหม่เรียบร้อยแล้วจริงๆแต่ไม่ยอมแง้มว่าสาวคนนั้นคือใคร ทำให้หลายคนอดจะโยงว่าเป็นฐิสาไม่ได้ กระทั่งล่าสุดหนุ่มกันออกมาเคลียร์เรื่องนี้ ความจริงตนเพิ่งได้กลับมาคุยกับฐิสาใหม่เมื่ออาทิตย์2อาทิตย์นี้เอง หลังห่างหายไม่ได้คุยกันมานานมาก เคยคุยกันในฐานะเพื่อนเท่านั้น ต้นเหตุที่ได้กลับมาคุยก็คือ ตนดูซีรีส์เกาหลีเรื่องโฮมทาวน์ชะชะช่าและเห็นว่านางเอกอย่างชินมินอายิ้มสวยดี เห็นแล้วก็นึกถึงฐิสา เลยแคปและส่งไลน์ไปบอกว่ายิ้มสวยเหมือนเธอเลย และต่อมาเลยได้คุยกัน เพราะฐิสาชอบดูซีรีส์อยู่แล้ว ส่วนเรื่องฐิสาแชร์เพลงโปรโมทให้นั้น หนุ่มกันยอมรับว่าเป็นคนแชร์ไปให้ โดยตนแชร์ไปให้เพื่อนๆในวงการหลายๆคน รวมทั้งฐิสาด้วย ซึ่งฐิสาก็ถามว่าจะให้ลงโปรโมทให้ไหม ตนก็ตอบว่าลงได้ เดี๋ยวคิดแคปชั่นให้ บอกให้เขียนว่าเขาส่งมาแบบนี้ เขาคงยังไม่ลืมเรา จนสาวเจ้าถึงกับร้องเสียงหลง จะบ้าเหรอให้เราลงแบบนี้เดี๋ยวก็เป็นเรื่องหรอก ก่อนปิดท้ายว่าฐิสาก็ยังน่ารัก เป็นเพื่อนที่ดีมากๆเสมอไม่เปลี่ยนเลย เจอกันตามงานก็พูดคุยทักทายกันตลอดครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ